เย้สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้พวกเราก็มากินสตรอเบอรี่กันนะฮะ ที่ฟาร์ม kawatsura ฟาร์มอยู่ที่จังหวัดจิบะใช่ไหม
ภาวะสุระ
ไม่จำกัดเวลาด้วย
เออไม่จำกัดเวลาด้วยปกติที่อื่นจะได้แค่
จับเวลาด้วยสามสิบนาที
สามสิบนาที แล้วก็เนี่ยพอเข้ามาแล้วเขาก็จะให้นี่มาถาดไว้ให้เราเด็ดสตรอเบอรี่แล้วก็มีอ่านมข้นหวานอยู่ให้ถ้วยหนึ่งอันนี้นะวิธีเด็ดสตรอเบอรี่ก็คือ ให้เอามือไปประคองไว้งี้ แล้วก็แค่หักข้อมือเบาๆปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาเลย อลังการมาก
ลูกนี้มันเละๆอ่ะ
อันนี้เบเนฮอปเป้นะฮะ กินโชว์
นี่
อืมอืมอร่อยมาก เออ ค่าเข้าเท่าไหร่นะ
สองพันเยน
ค่าเข้าสองพันเยนนะครับที่นี่
มันมันอยู่ที่เวลาด้วยอยู่ที่ช่วงเวลาช่วงนี้มันจะพีคสุด
ประมาณกลางๆธันวาถึงปลายปลายมีนานะฮะช่วงเวลาที่กินสตรอเบอรี่ได้ธันวามกราจะเป็นช่วงที่สตรอเบอรี่อร่อยที่สุด
อืม แล้ว แล้วหลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆเปรี้ยวขึ้นเปรี้ยวขึ้น
<laughs> แต่ช่วงนี้ก็จะอร่อยที่สุดละพันธุ์เบนิฮอปเป้เนี่ยจะกรอบแล้วก็เปรี้ยวๆหวานๆ
ราคาก็ถูกลง กรอบ เปรี้ยวนิดนึงหวาน
เอามาเทียบไหมเอามาเทียบกัน
เออ เอามาเอามาเทียบกัน
โอเค
<laughs>
ก็จะเห็นว่ามันสีต่างกันมากเลย
เออ มีเบนิฮอปเป้กับยูกิฮิเมะมั้งน่าจะชื่อนี้
อืม ก็จะสีต่างกันมาก
เออ
รสชาติก็ต่างด้วย
อ่ะรีวิวรีวิว
อ่ะ
อันนี้เป็นไงบ้าง
นี่จะฉ่ำๆ มีกลิ่นเปรี้ยวๆนิดนึง
อืม
นี่
แต่แบบ หาลูกใหญ่
โอ้โห <laughs> อันนี้เป็นไง กรอบๆอ่า
อันนู้นจะออกหวานๆแบบ หวานกว่า แล้วก็อันนี้จะ
แต่แล้วแต่คนชอบ
แต่ว่าอันนี้หอมกว่า
เนี่ยเอามาเจอของ
ๆอันลูกบะเฮกเลย
เจอของใหญ่
ต้องลองกินดู
<laughs> เออ เดี๋ยวถ่ายตั้งไม่โดนมั้ย
แต่วันนี้คนน้อยดีนะ
อืมอืมอร่อยอร่อยปกติเนี่ยบางทีลูกใหญ่มากๆไปเลยมันก็จะไม่ค่อยอร่อยนะแต่ว่าแต่ลูกนี้อร่อยมากเลยแล้วจริงๆปกติเราหาลูกแบบไซส์กลางๆกำลังดีอันนั้นอร่อยสุดแล้ว
สตรอเบอรี่ที่เนี่ยฮะมันจะมีเจ็ดสายพันธุ์ ก็คือมีเบนิฮอปเป้ มีอากิฮิเมะ มีคาโอริโนะจิบะเบอร์รี่ โออิซีเบอร์รี่ ชินคุโนมิสุสุ โอ้อ่านยากมาก แล้วก็สุดท้ายครับมิโนริ อยากให้มาลองกินนะ อันที่อร่อยที่สุดคือเบนิฮอปเป้ครับผม บ๊ายบาย ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปเที่ยวที่อื่นต่อ เจอกันนะ